รับเข้าสู่ช่องเกษตรอีสานออนซอนนะครับ
บ้าน
พบกับผมบ่าวต่าเมืองสกลเช่นเคยนะครับ
เฮาเว้ยมันก็ ว่าแต่มัน
วันนี้ก็บ่าวต่าจะพามาชม บรรยากาศท้องไร่ท้องนานะครับเนาะ บรรยากาศแต่เก่าตะกี้นะครับเนาะ สโลอีกแล้ว พาไปอยากสโลจังหน่อยนะครับเด้อ มีปัญหาอินเทอร์เน็ตอีกแล้วครับ <laughs> ครับครับครับ ผู้ใดมีรถไถก็ อ่าเร่งด่วนนะครับ ตอนนี้นะครับ บ้านน้องแอกนะครับ ตอนนี้ขาดขาดรถไถมาปั่นนาอยู่ครับ <laughs> ก็คอมเมนต์มาได้นะครับ คอมเมนต์มาได้นะครับ พูดคุยกันได้นะครับเนาะ เสนอราคามาได้นะครับ ตอนนี้ต้องการรถไถปั่นนายังเร่งด่วนเลยเนาะ เพราะว่ากล้ากล้ากับพ่อเลยนะ <laughs> คนก็พร้อมแล้ว โอ้บรรยากาศเพิ่นกาเพิ่นก็งามงามเลยครับ
งามงามแต่ว่าค่ะ
<laughs>
ลงมาเป็นกัน ได้คนหนึ่ง
โอ้เน็ตกระซ่าเด้อพี่น้อง
ที่การรถไฟมา
เน็ตกระซ่าเอาละ เอาสักนี้ก่อนครับ เดี๋ยวไป ปรับปรุง อินเทอร์เน็ตให้มันไวกว่านี้นะครับ โอ้ซ่ามัน slow บ่ครับบ่ครับ เอาสักนี้กันครับพบพอกันไลฟ์สดเท่าหน้านะครับเดี๋ยวมันซ่าแหงแล้ว
เน็ตตาที่
โอ้สวัสดีครับสวัสดีครับ เข้ามาแล้วครับหนึ่งท่านนะครับ พอกับบรรยากาศกันสวัสดีครับ พอกับบ่าวต่าเมืองสกลนะครับเนาะพามาเบิ่งบรรยากาศการโลกาดำนานะครับบ้านหนองแอกสกลนครอำเภอบ้านม่วงเฮานี่แหละครับ ไว้วางเว้นจากการตัดยางกันมาซอยได้นะครับนะ มัดละบาทนะครับ มัดละบาท
เอาออกมาได้ยิน มันระบาด
<laughs>
กล้าลงน้อย
อ่ามัดละบาทการเอาง่ายกล้าหลายนะ เอาสำนี้แหละครับ เน็ตมันซาเน็ตมันรุด
ได้รถไถมา
ครับครับ
น้องเกียนเอาอยู่หั่นละ